สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กับคุณครูวิทย์วิชยปัญญากุล ครูโรงเรียนธัญบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสี่สำหรับในวันนี้นะครับ จะเป็นคาบเรียนสุดท้ายแล้ว ที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในเรื่องของกาพย์เห่เรือ ในคาบเรียนที่แล้ว เราได้เรียนรู้เนื้อเรื่องของกาพย์เห่เรือกันไปแล้ว ในวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในส่วนของคุณค่าของวรรณคดีของกาพย์เห่เรือ ทั้งในด้านเนื้อหา ด้านวรรณศิลป์ และด้านสังคมและวัฒนธรรม เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ทีนี้สำหรับวันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ประโยชน์หรือคุณค่าของวรรณคดีเรื่องกาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรและมีประโยชน์ในด้านใดบ้าง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ากาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ให้คุณค่าทางด้านใดและให้คุณค่าอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มกันเลยที่คุณค่าด้านแรกก็คือคุณค่าในด้านเนื้อหา บทเห่ชมพยุหยาตราทางชลมารคแน่นอนนะครับ เราเริ่มกันที่บทนี้นะครับ ก็ในเนื้อหาของเรื่องนี้นะครับ ก็จะเรียงลำดับจากบทชมกระบวนเรือในกระบวนพยุหยาตรา ซึ่งออกเดินทางในยามเช้า ต่อมาในตอนกลางวันชมปลาและชมไม้ที่พบเห็นตามรายทาง พอตกเย็นก็จะชมนกที่บินกลับรัง เนื้อหาของบทเห่ชมกระบวนเรือในบทเริ่มต้นนั้นเนี่ย จะเน้นพรรณนารูปลักษณ์สวยงามแปลกตา และลักษณะพิเศษของเรือพระที่นั่งและเรือลำต่างๆ ที่ใช้ในกระบวน ความสามัคคีพรักพร้อมของพลพายที่ร่วมกระบวน เพื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพโดยรวมของกระบวนเรือที่งดงาม พร้อมเพรียง บทที่นิยมว่าแต่งได้งดงามและเห็นภาพคือบทชมเรือสุวรรณหงส์ ดังตัวอย่างครับ สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังศิลเพียงหงส์ทรงพรหมินลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เห็นไหมครับ จะพบเลยว่าสำหรับบทนี้นะครับ ก็จะเป็นการชมความงามของเรือสุวรรณหงส์ดังที่ครูได้ถอดคำประพันธ์ไปให้นักเรียนเมื่อคาบเรียนที่แล้ว โดยชมเรือสุวรรณหงส์ว่าอะไรครับ มีผู้แล้วก็มีความงดงามลอยมา บนสายน้ำแล้วก็เปรียบเทียบเรือสุวรรณหงส์ว่าเหมือนกับหงส์ซึ่งเป็นพาหนะของ
พระพรหม
นะครับยามที่ลอยมาเนี่ยดูงดงามน่าชื่นชมนั่นเองส่วนในตอนท้ายของบทชมความงามของเรือ กวีเนี่ยได้แต่งให้เชื่อมโยงกับบทเห่ชมปลาซึ่งเป็นตอนต่อไปโดยกล่าวไว้ว่ากรีธาหมู่นาเวศจากนคเรศโดยสาชนเหิมหื่นชื่นกระมลยนมัจฉาสารพันมีนะครับเห็นไหมครับกวีมีความสามารถในการแต่งมากเลยทีเดียวนะครับต่อไปครับบทเห่ลำดับต่อมานะครับกวีเนี่ยก็จะพรรณนาธรรมชาติผสมกับอารมณ์ความรู้สึกของกวีที่แสดงความรักและอาลัยคนรักโดยเริ่มจากบทชมปลาก็คือจะพรรณนาปลานานาชนิดให้สัมพันธ์กับความงามกิริยาท่าทางการแต่งกายของนางและความรู้สึกของกวีที่มีต่อนางดังตัวอย่างครับเพียรทองงามดั่งทองไม่เหมือนน้องห่มตาดพรายกระแหแหห่างชายดังสายสวาทคลาดจากสม บทนี้นะครับกวีเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าปลาตะเพียนเนี่ยมีความงดงามเหมือนกับทองแต่ก็ไม่เหมือนยามที่น้องนางเนี่ยห่มผ้าตาดนะครับผ้าตาดก็คืออะไรผ้าตาดก็คือเป็นชื่อผ้าชนิดหนึ่งนะครับจะใช้ไหมนะครับทอควบกับเงินแล่งและทองแล่งนะครับจากนั้นแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็จะต่อด้วยบทชมไม้ดอกหลากหลายพันธุ์ที่มีดอกสวยงามนะครับก็จะชวนให้คิดถึงความงามของนางอันเป็นที่รักอีกเช่นเคยนะครับดังตัวอย่างครับ ชมดวงพวงนางแย้มบานแสลมแย้มเกสรคิดความยามบางอ่อนแย้มโอดยิ้มพริ้มพรายงามอ่าก็ จากบทนี้นะครับกวีนะครับกล่าวไว้ว่า ชมพวงของดอกนามแย้มนะครับที่แย้มเวลาแย้มมาแล้วก็เห็นเกสรก็ทำให้คิดถึงนางอันเป็นที่รักยามที่แย้มยิ้ม ต่อไปเลยครับ อ่าต่อจากบทชมไม้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นบทชมนกอ่าบทชมนกก็จะกล่าวถึงนกหลายชนิดที่ต่างบินกลับรังในตอนเย็นนะครับเพราะนั้นบทบทชมนกตรงนี้นะครับก็จะเป็นบท ที่ใช้ในเวลาเย็นนั่นเองนะครับธรรมชาติของนกที่มักอยู่เป็นคู่นะครับเมื่อกวีเห็นก็นำมาเปรียบเทียบกับตนทำให้คิดถึงนางมากยิ่งขึ้นดังตัวอย่างคำประพันธ์ครับ เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดายบทนี้กล่าวไว้ว่าอย่างไรครับบอกว่านกเนี่ยบินเรื่อยๆไปทั้งฝูงนะครับแต่ว่ามีนกอยู่ตัวนึงเนี่ยที่ พลัดคู่มา พอพอกวีเนี่ยเห็นนกที่พลัดคู่มาเนี่ยก็เอาไปเปรียบกับตัวเองว่าเหมือนพี่เลยที่พลัดคู่มาอยู่ตัวคนเดียวเช่นกันครับ ต่อมานะครับจากบทชมไม้แล้วนะครับมาต่อกันที่บทสุดท้ายซึ่งเป็นชุดที่สองคือบทเหครวนนะครับบทเหครวนเนี่ยจะเป็นการพรรณนาความรู้สึกของกวีในยามค่ำไปจนรุ่งเช้าที่มีแต่ความทุกข์ความรันจวนใจกวีพรรณนาความโดยไม่ได้เชื่อมโยงกับธรรมชาตินะนักเรียนจำตรงนี้ให้ดีนะครับกวีเนี่ยพรรณนาความโดยไม่ได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติแต่แสดงให้เห็นว่ากวีเนี่ยคิดถึงนางมากเพราะยามที่ครวญนั้นเป็นเวลาพลบค่ำเป็นเวลาที่มักจะได้อยู่ด้วยกันแต่กลับต้องพลัดพรากจากกันทำให้กวีเหงาและว้าเหว บทพรรณนาอย่างเข้าใจถึงความอาวรณ์ของผู้ที่พลัดพรากจากผู้เป็นที่รักนี้ทำให้ผู้อ่านรู้สึกซาบซึ้งไปด้วย และเป็นบทที่นิยมอ่านจดจำกันดังตัวอย่างครับ ยามสองของยามย่ำทุกคืนค่ำย่ำอกเอง เสียงปี่มี่ครวญเครงเหมือนเรียมคร่ำร่ำครวญนาน จากบทประพันธ์นี้มีคำที่น่าสนใจก็คือคำว่ายามสองยามสองหมายถึงคำว่าอะไรยามสองหมายถึงอะไรครับนักเรียน ยามสองหมายถึงเวลาหลังจาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเพราะฉะนั้นจากบทประพันธ์นี้ถอดความได้ว่าเวลายามสองทุกๆคืนพี่จะเฝ้าทุกระทม เสียงปรี่ที่บรรเลงเหมือนเสียงของพี่ที่คร่ำครวญ สุดท้ายตอนปิดบทนะครับกวีเนี่ยจะปิดท้ายบทเหครวญนี้ด้วยกาพย์ยานีและโคลงสี่สุภาพเป็นการสรุปอารมณ์ความรู้สึกของกวีได้อย่างจับใจว่า แต่เช้าเท่าถึงเย็นกล้ำกลืนเข็นเป็นอาจิน ชายใดในแผ่นดินไม่เหมือนพี่ที่ตรอมใจ เรียมทนทุกแต่เช้าถึงเย็น มาสู่สุขคืนเข็นหม่นไหมชายใดจากสมรเป็นทุกเท่าเรียมเลยจากคู่วันเดียวได้ทุกปิ้มปานปี นะครับเห็นไหมครับบทข้างบนจะเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะครับแล้วบทข้างล่างนะครับบทหลังจะเป็นโคลงสี่สุภาพปิดท้ายนะครับมีความหมายว่าอย่างไรครับก็คือตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยพี่เนี่ยมีความอะไรครับมีความทุกข์ตลอดเวลาอาจินก็คือแปลว่าตลอดเวลามีความทุกข์ตลอดเวลาชายใดในแผ่นดินไม่เหมือนพี่ที่ตรอมใจก็คือ ชาย คนใดก็ตามแต่ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครทุกข์ใจเหมือนพี่อีกแล้ว นะครับไม่มีใครทุกข์ใจเหมือนพี่อีกแล้วนะครับ เรียมทนทุกข์แต่เช้าถึงเย็นก็คือพี่ทนทุกข์ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับมาสู่สุขคืนเข็นหม่นไหมนะครับแต่ก่อนที่เคยสุขแต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้มาต้องมาทุกข์ทนนะครับต้องมาทุกข์ทรมานชายใดจากสมรเป็นทุกข์เท่าเรียมเลยก็คือชายใดก็ตามที่ต้องจากนางเป็นที่รักมาเนี่ยก็ล้วนแต่มีความทุกข์นะครับ แต่ไม่มีใครที่จะทุกข์ทน ได้เหมือนพี่ที่จากคู่เพียงวันเดียวก็เหมือนจากมา หนึ่งปีนะครับหนึ่งวันเหมือนหนึ่งปีนะครับ จากการพิถีพิถันในการสรรหาถ้อยคำที่มีความหมายเด่นชัดและไพเราะทำให้ผู้อ่านเห็นภาพที่งดงามมีชีวิตชีวาเสมือนได้ชมกระบวนพยุหยาตราชื่นชมกับธรรมชาติและซึมซับกับอารมณ์อันลึกซึ้งของมนุษย์ด้วยตนเองมาต่อกันที่คุณค่าด้านถัดไปซึ่งก็คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์ วรรณศิลป์หมายถึงอะไรครับนักเรียน วรรณศิลป์หมายถึงศิลปะในการแต่งหนังสือ เพราะฉะนั้นกวีเนี่ยจะกล่าวถึงนางผู้เป็นที่รักจึงเลือกเฟ้นทั้งเสียงและความหมายให้เหมาะสมแก่คณะและสัมผัสตามข้อบังคับของฉันทลักษณ์ ดังนี้ มลิวันพันจิกจวงดอกเป็นพวงร่วงเรนู หอมมาหน้าเอ็นดูชูชื่นจิตคิดวนิดาเพราะฉะนั้นกวีจะกล่าวถึงนางผู้เป็นที่รักก็เลยต้องพิจารณาว่าจะเลือก คำที่มีความหมายเดียวกับตรงนี้มาใช้แล้วก็ต้องดูเสียงที่มีความเหมาะสมด้วยเพราะฉะนั้นในบทนี้กวีก็เลือกคำว่าวนิดามา วนิดานั้นจะหมายถึงหญิงสาวนั่นเอง การสรรคำต่อมาครับ ก็จะมีการเลือกใช้คำที่เหมาะสมแก่เนื้อเรื่องและฐานะของบุคคลในเรื่องดูบทนี้แล้วพิจารณาไปพร้อมๆกัน พระเสด็จโดยแดนชนทรงเรือต้นงามเฉิดฉายกิ่งแก้วแพร้วพันนารายพายอ่อนหยับจับงามงอนทำไมกวีถึงใช้คำว่าเสด็จและทรงเรือต้น นักเรียนทราบไหมครับ สาเหตุที่กวีใช้คำว่าเสด็จและทรงเรือต้นเพราะกวีนั้นกล่าวถึงกล่าวถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพราะฉะนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นคำว่าเสด็จกับทรงเรือต้นเป็นคำราชาศัพท์เพราะฉะนั้นกวีเนี่ยเลือกคำว่าเสด็จ ซึ่งแปลว่าไปมาใช้ในกาพย์เห่เรือนี้แล้วก็เลือกคำว่าทรงเรือต้นนะครับทรงเรือต้นเรือต้นก็คือหมายถึงเรือพระที่นั่งก็เป็นคำราชาศัพท์ อีกเช่นกันมาใช้กับ กาพย์เห่เรือนี้นะครับเพราะนั้นถือว่ากวีนั้นเลือกใช้คำได้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องแล้วก็ฐานะของบุคคลครับต่อมานะครับยังเป็นเรื่องการสรรคำอยู่นะครับกวีนั้นมีการใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงด้วยอ่ากวีนั้นมีการใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงด้วยก็คือมีการเล่นเสียงสัมผัสทำให้เกิดความไพเราะโดยใช้สัมผัสใน ทั้งสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะทำให้เสียงของกาพย์นั้นรื่นหูมีความเอ่อมีสัมผัสคล้องจองกันให้ความรู้สึกถึงความราบรื่นไพเราะนักเรียนเข้าใจคำว่าสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะไหมครับสัมผัสสระก็คือคำที่มีสระและตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน ส่วนสัมผัสพยัญชนะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นเสียงเดียวกันเพราะนั้น กวีเนี่ยใช้สัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะทั้งที่อยู่เป็นสัมผัสในปรากฏอยู่ในสัมผัสในนะครับสัมผัสในก็คือสัมผัสที่อยู่ภายในวรรคเดียวกันอ่ะยังไงบ้างนักเรียนดูบทตัวอย่างเลยสมัตชัยไกรกราบแก้วแสงแวววับจับสาครเรียบเรียงเคียงคู่จรดั่งร่อนฟ้ามาแดนดิน นักเรียนเห็นคำว่าชัยกับไกรไหมครับชัยกับไกรเป็นสัมผัสสระ ส่วนกาบกับแก้วพยัญชนะต้นเป็นเสียงกอไก่เป็นตัวกอไก่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสัมผัสพยัญชนะนั่นเองนะครับ ส่วนอีกบทหนึ่งอีกวรรคหนึ่งนะครับแวววับ นักเรียนเห็น แวววับไหมครับแววกับวับเสียงวอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเสียงวอเหมือนกันก็เป็นสัมผัสพยัญชนะนะครับแล้วก็มีวับกับจับอีกวับกับจับสระและตัวสะกดเดียวกันอยู่ในมาตราเดียวกัน อย่างนี้ก็เป็นสัมผัสสระนะครับส่วนแสงกับสา เสียงสอเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสัมผัสพยัญชนะอีกเช่นกันครับ ไปต่อกันเลยนะครับที่การสรรคำการใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงอ่ะ มีการเล่นคำพ้องเสียงด้วยนะครับเล่นคำในลักษณะพ้องรูปพ้องเสียงอ่ะเช่นบทนี้นะครับแก้มช้ำช้ำใครต้องอันแก้มน้องช้ำเพราะชมปลาทุกทุกอกกลมเหมือนทุกพี่ที่จากนางนักเรียนดูคำที่ครูพิมพ์ตัวหนาไว้นะครับช้ำกับช้ำแก้มช้ำกับช้ำวางใกล้ๆกันความหมายเหมือนกันไหมครับ อ่าจะเห็นว่าไม่เหมือนกันเพราะแก้มช้ำคือชื่อปลาแต่ช้ำคำว่าช้ำเฉยๆเนี่ยเป็นคำวิเศษหมายถึงน่วมระบมเพราะถูกกระทบกระแทก เห็นไหมครับเออนะครับแล้วก็คำว่าทุกข์ ทุกข์กับทุกข์นะครับทุกข์กับทุกข์เขียนไม่เหมือนกันนะตรงนี้นะครับทุกข์แรกถึงปลาปลาทุก ปลาทุกชื่ออ่าหมายถึงปลาทุกชื่อปลาทุกตัวแต่ทุกข์ที่มีขอไข่การันหมายถึงความทุกข์นะครับตรงนี้เราเรียกว่าการเล่นคำพ้องครับต่อมานะครับการใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงนะครับก็มีการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติด้วยเป็นการใช้คำบ่งบอกหรือเลียนเสียงที่เกิดขึ้นทำให้ผู้อ่านและผู้ฟังเห็นภาพและเกิดความรู้สึกนักเรียนดูที่วรรคสุดท้ายครับเห็นไหมครับร้องโหเฮโอเฮมา จากบทประพันธ์นี้มีการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติก็คือคำว่าโหเฮ ซึ่งเป็นเสียงสัญญาณแสดงความพร้อมเพรียงกันนั่นเองครับสุดท้ายของการสรรคำนะครับ การใช้คำโดยคำนึงถึงเสียง นะครับกวีมีการใช้การซ้ำคำการซ้ำคำเนี่ยก็จะเป็นการสร้างสุนทรียภาพให้เกิดขึ้นทั้งในด้านภาพและเสียงโดยการใช้คำคำเดียวกันแทรกไปเป็นระยะระยะ นักเรียนดูตัวอย่างโครงบทที่ครูยกมาให้ครับรอนรอนสุริยะโออัสดง เรื่อยๆรับเมนลงค่ำแล้วรอนรอนจิตจำนงนุชพี่เพียงแม่ เรื่อยๆเรียมคอยแก้วคลับคล้ายเรียมเหลียวนักเรียนเห็นรอนรอนเรื่อยๆเห็นไหมครับ รอนรอนเรื่อยๆเห็นไหมครับจะเห็นถึงว่ารอนรอนสองคำนี้นะครับมีความหมายเหมือนกันแล้วก็มาวางติดกันลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการซ้ำคำครับต่อมานะครับไปดูกันในเรื่องของการใช้ภาพพจน์บ้างภาพพจน์แปลว่าอะไรครับ ภาพพจน์ ภาพก็คือภาพพจน์แปลว่าคำพูดก็คือพูดให้เห็นภาพพูดให้เกิดภาพกวีนะครับกวีเนี่ยใช้ศิลปะการพูดให้เกิดภาพหรือใช้ภาพพจน์อย่างไรบ้างเราไปดูกันเลย อันแรกนะครับภาพพจน์อุปมา อุปมาแปลว่าอะไรครับอุปมาเนี่ยก็จะเป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่าเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งโดยใช้คำเชื่อมที่แสดงความหมายว่าเหมือนกันเช่นคำว่าเหมือนคำว่าดังคำว่าเพียง ยกตัวอย่างครับ บทนี้อีกเช่นเคยสุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม นักเรียนสังเกตคำว่าเพียงที่ปรากฏในวรรคที่สามไหมครับเพียงคำนี้แปลว่าเหมือนเพราะฉะนั้นในบทประพันธ์นี้มีการใช้อุปมาก็คือเป็นการเปรียบเทียบเรือสุวรรณหงส์ว่าเหมือนกับพาหนะของพระพรหม ต่อมา เป็นภาพพจน์อุปลักษณ์อุปลักษณ์เป็นการเปรียบเทียบเชื่อมโยงความคิดอย่างหนึ่งไปสู่ความคิดอีกอย่างหนึ่งโดยใช้คำว่าคือกับเป็นหรือจะบอกว่าเป็นการเปรียบเป็นเปรียบคือก็ได้นะครับเพราะนั้นในบทนี้ที่ชัดเจนเลยน้ำเงินคือเงินยวง น้ำเงินคืออะไรน้ำเงินคือชื่อปลา นะครับคือเงินยวงเงินยวงคืออะไรเงินยวงคือเนื้อเงินบริสุทธิ์มีสีขาวผ่องเป็นมันนั้นในบทนี้กวีมีการเปรียบเทียบปลาน้ำเงินว่าคือเนื้อเงินบริสุทธิ์สีขาวผ่อง เพราะนั้นตรงนี้เป็นการใช้ภาพพจน์อุปลักษณ์นั่นเอง ต่อมาที่
ลีลาการประพันธ์
อันแรกเลยคือเสาวรจนีนะครับเสาวรจนีก็คือบทที่ใช้ชมความงามของธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม และถือว่าเป็นลักษณะเด่นของกาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรด้วยนะครับเนื้อเรื่องมีทั้งบทเห่ชมกระบวนเรือไหมชมปลาชมไม้ชมนกล้วนแต่แต่งชมความงามได้อย่างไพเราะเพราะนั้น บทนี้บทเด่นชัดอีกเช่นเคยนะครับที่เป็นเสาวรจนีนั่นเอง ต่อมานะครับสารปังคพิสัย สารปังคพิสัยคือบทแสดงความเศร้าโศกอาลัยอาวรณ์กวีเนี่ยจะรำพันความรู้สึกความรักอะไรที่มีต่อนางผู้เป็นที่รักแน่นอนนะครับสำหรับกาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนี้มีลักษณะคล้ายนิราศเพราะนั้นนิราศก็แปลแปลว่าการพลัดพรากจากนางอันเป็นที่รักก็เป็นบทโศกเศร้าเช่นกันเพราะนั้นในกาพย์เห่เรือนี้ก็ต้องย่อมมีบทที่แสดงความโศกเศร้าหรือสารปังคพิสัยด้วยนะครับเพราะนั้นอย่างบทนี้เรียมทนทุกข์แต่เช้าถึงเย็นมาสู่สุขคืนเข็นหม่นไหมชายใดจากสมรเป็นทุกข์เท่าเรียมเลยจากคู่วันเดียวได้ทุกปิ้มป่านปีเป็นการเปรียบเทียบความทุกข์ทรมานเป็นการพูดถึงความทุกข์ทรมานที่ว่าจากนาง วันเดียวก็เหมือนจาก หนึ่งปีนะครับ ต่อมาเป็นคุณค่าทางด้านสังคมและวัฒนธรรม อันแรกเลยสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมนะครับก็คือความสำคัญของการคมนาคมทางน้ำก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันกับสายน้ำการคมนาคมทางน้ำทำได้โดยสะดวกจึงต้องอาศัยการคมนาคมทางน้ำเป็นส่วนมากดูบทนี้นะครับพระเสด็จโดยแดนชนเห็นไหมโดยแดนชนก็คือทางน้ำเห็นไหมครับกรีธาหมู่นาเวศจากนคเรศโดยสาชนอีกเช่นเคยครับเพราะนั้น บทนี้ชัดเจนเลยที่ให้ความสำคัญกับการคมนาคมทางน้ำหรือสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมในสมัยนั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับการเทียบเวลาในสมัยก่อนสมัยโบราณจะใช้ฆ้องและกลองตีบอกเวลาซึ่งฆ้องบอกสัญญาณเป็นโมงคู่กับกลองที่ตีบอกสัญญาณเป็นทุ่ม โมงนักเรียนเข้าใจคำว่าโมงกับทุ่มไหมครับโมงเนี่ยจะใช้บอกเวลาตอนกลางวันส่วนทุ่มบอกเวลาในตอนกลางคืนนะครับดูตัวอย่างครับ ยามสองคล้องยามย่ำทุกคืนค่ำย่ำอกเอง เสียงปี่มี่ครวญเครงเหมือนเรียมคร่ำร่ำครวญนาน อ่านอกจากตรงนั้นแล้วนะครับยังมีการสะท้อนขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยอีกด้วยประเพณีที่พบแน่นอนนะครับชัดเจนประเพณีการเห่เรือนะครับประเพณีการเห่เรือก็ทำให้เรารู้ถึงว่าเรือต้นหรือเรือกิ่งเนี่ยมีอยู่สี่ลำด้วยกันก็คือมีเรือครุฑเรือสุพรรณหงส์ นะครับเรือศรีสมัตถชัยแล้วก็เรือไกรสรมุขดังคำประพันธ์ครับไปต่อนะครับ การแต่งกายของสตรีไทยในอดีตสตรีไทยในอดีตนิยมใช้ผ้าสบายห่มคลุมไหล่ทำด้วยผ้าที่ทอด้วยไหมควบกับทองแล่งหรือเงินแล่งแบบผ้าทองหรือผ้าเงินก็คือตาดที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้คนที่จะสวมใส่ต้องเป็นผู้มียศมีศักดิ์มีเชื้อสายชาติตระกูลสูงสมัยโบราณใช้ผ้าไหมที่ทอควบกับเส้นเงินหรือเส้นทองจริงๆนะครับนักเรียนดูตัวอย่างคำประพันธ์นะครับตรงวรรคที่บอกว่า ไม่เหมือนน้องห่มตาดพายเห็นไหมครับเห็นคำว่าตาดไหมครับซึ่งเป็นชื่อผ้านั่นเองครับต่อมานะครับการทำเครื่องหอมจากดอกไม้ชนิดต่างๆนะครับตรงนี้เราก็เรียกว่าอะไรนั่นเองเรียกว่าบุหงารำไปนักเรียนดูในบทประพันธ์นักเรียนเห็น บทบทล่างไหมครับ ดูในวรรคล่างไหมครับบุหงา ในวรรคหน้าแล้วก็ลำไปในวรรคหลังนะครับจริงๆคือคำเดียวกันก็คือบุหงาลำไปบุหงาลำไปก็คือดอกไม้ที่อบด้วยเครื่องหอมห่อด้วยผ้าโปร่ง นะครับ ต่อมาที่เรื่องของการร้อยกรองดอกไม้สตรีจะมีลักษณะเป็นแม่บ้านแม่เรือนมีฝีมือในการประดิษฐ์โดยเฉพาะงานดอกไม้จะมีฝีมือในการร้อยกรองดอกไม้เป็นอุบะมาลัยและใช้มาลัยแสดงความรักแทนตัวเช่นประยงทรงพวงห้อยระยะย้อยห้อยพวงกรองเหมือนอุบะนวลละอองเจ้าแขวนไว้ให้เลียมชมก็คือในบาทข้างล่างนะครับที่เขาบอกว่าเหมือนอุบะที่น้องแขวนไว้ให้พี่ได้ชมเห็นไหมครับใช้ มาลัยแทนตัวซึ่งจะแตกต่างจากสมัยนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเรียนคุณค่าของวรรณคดีของกาพย์เห่เรือทั้งในด้านเนื้อหาด้านวรรณศิลป์และด้านสังคมและวัฒนธรรมครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้และประโยชน์ที่ได้จากการเรียนในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับอีกเช่นเคยครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในกระดาษ เอ สี่ มีจำนวนสองข้อด้วยกันนะครับ หนึ่ง ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นว่าบทประพันธ์เรื่องกาพย์เห่เรือสะท้อนภาพวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทยสมัยก่อนอย่างไรบ้าง สอง ให้นักเรียนวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีทั้งในด้านเนื้อหาด้านวรรณศิลป์และด้านสังคมพร้อมทั้งยกตัวอย่างบทประพันธ์ประกอบเราได้เรียนรู้กันไปแล้วสำหรับคุณค่าในด้านต่างๆของกาพย์เห่เรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้และทำกิจกรรมท้ายบทเรียน พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน